จ้า มันก็ได้กัน เรารักกันตอนอายุ 80 เรารักกันตอนอายุ 80 ทำตาปริบๆ เฮ็ดหยังให้กันก็บ่ได้ โรคเบาหวาน โรคเกาต์ โรคหัวใจ โรคอะไรต่อมีอะไร ได้แต่ทำตา อยู่บ่ได้ มีแต่หม่องสิตายพะนะ
บ้านหนองหว้าเริ่มเหลียวเบิ่งตากันปิ๊บๆ
เอาไปยังคือหัวกระสุยกระสุยแท้
เอาที่ว่าหัวจะไหน คนอารมณ์ดีเนาะ
เป็นหยังจังอารมณ์ดีอยู่
บ่ดีจังได๋ มาเช้านี่ผัวซ้ำไปแต่เช้า
ฝากถึงซุมผู้ชายแน่เด้อ ปากขึ้นก็ว่าแต่หมู่ข่อยดากเหี่ยวนมเหี่ยว หน้าเหี่ยว บัดหมู่เจ้าหั่นนะ หำเหี่ยว หมู่ข่อยคือบ่ว่า
เพิ่น
หยัง
สมมุติว่า ถ้าสมมุติมื้อหนึ่งเขารบกันอีหลี อันดับแรกเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังก่อน
กูสิเซิงก่อนแหล้ว
เซิงก่อน เออ กูบ่นำมึงดอก เซิง 2 ชั่วโมงก็บ่แล้ว จักอีหยัง เดาแล้วเดาอีก เดาแล้วเดาอีก เดาจนแอวกูเคล็ดก็บ่แล้ว เซาเซาเซา กูบ่เอานำมึงดอก
ไผสิคือมึง เดาสามเทื่อก็แล้ว
ก็ไวแน่เนาะ ข้าศึกเขาสิโจมตีล่ะ กูก็ฟ้าวแน่เนาะ เดี๋ยวหลบบ่ทันอีก ยากอีกละ นอกจากเซิงแล้ว อันดับต่อไปมึงสิเฮ็ดอิหยังอีก
กูก็สิหอบเงินหนีไปตั้งหลักก่อนล่ะเนาะ เรื่องอื่นเอาไว้ทีหลัง
มึงบ่ปลุกกูลุกออกก่อนบ่ อีนี่ มึงบ่เป็นห่วงกูก่อนบ่นี่
โอ้ย มันก็เป็นแค่เรื่องสมมุติ ถ้ามันเป็นเรื่องจริง กูก็สิปลุกมึงก่อน แล้วจั่งหอบเงินหนี
ซั่นบ่
เพิ่นล่ะ สิเฮ็ดหยังเป็นอันดับแรก
กูก็สิอันดับแรก สิโทรหากิ๊กก่อน ตอนนี้เขาเจ้าข้าศึกโจมตีแล้ว ไปเฮาหนีไปอยู่นำกัน ว่าเป็นเรื่องสมมุติแม่นบ่
เป็นคนรักนวลสงวนตัว ดูจากหน้าตาแล้ว คือชายแย่งกัน
ข่อยออกมาทำธุระข้างนอก ข่อยนึกว่าแม่นห้องส้วมเจ้า ข่อยไปเคาะเล่าไว้ ที่ไหนได้มันป้อมยาม
ขอเช้าสองแลงสาม ได้อยู่บ่ พอเนื้ออุ่น ให้หอมแก้มละมุน ก่อนสิออกจากบ้านไปหาสู่ต่อ